400ไปคูณก็มาที่ไซน์อีกปึ๊บ ไซน์วงเล็บ180ปึ๊บอ้าวต้องการกี่รูอ้าว10รูเอา <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ FC จ๋าผมว่าแล้วแต่ตอนไม่ทำไม่แนะนำก็ไม่มีคนบอกไม่มีคนรู้มากมายนะจ๊ะ FC จ๋าแต่พอเวลาเราแนะนำเวลาเราบอกปุ๊บก็จะมีคนเก่งเยอะแยะมากมายให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้ก็ได้แบบนั้นก็ได้ แต่ผมก็ได้อธิบายบอกแล้วว่าผมแนะนำแค่ ช่างที่เขาไม่รู้หรือว่าแบบ ลูกหลานเล่นไม่ใช่สิพ่อเขาเล่นเผื่อเขาไม่ลูกเขาก็จะถาม ลูกเขาก็ได้ว่าไอ้ที่ไอ้จานโรบิลมันบอกทำอย่างนี้ลูกช่วยกดให้พ่อดูเขาจะได้คำนวณกันถูก แล้วก็เอาไปทำตามแนะแนวทางได้นะจ๊ะ FC จ๋า คือผมจริงๆแล้วผมอยากให้คนที่รู้เยอะๆช่วยออกมาทำคลิปแล้วก็อธิบายให้คนที่เขาอยู่ตามบ้านนอกตามสถานที่ต่างๆพอที่จะทำงานแล้วก็เข้าใจได้นะจ๊ะ FC จ๋าสมมติอย่างผมนะ ผมจะยกตัวอย่างเนี่ย สมมติว่าอยู่บ้านเราคนธรรมดาเนี่ยเขาเกิดเขาอยากจะเจาะรูจาน2ใบเนี่ย เจาะยังไงก็ได้ให้มาได้5รู6รู7รูก็ได้ โดยที่ทั้ง2รูเนี่ย มันตรงกัน และก็คือ จะหมุนไปทางไหน มันก็สามารถเปลี่ยนรูได้นะจ๊ะ FC จ๋า ไม่ใช่ว่าเอาอันนี้มาคูณอันนี้ เอาอันนี้มากึ่งกลางแค่นี้มาเจาะอย่างนี้ได้พูดอย่างนั้นก็ได้แต่อยากให้ออกมาแนะนำเขาหน่อยอย่างผมทำแบบวิธีนี้คือ ถ้าเขาเห็นปุ๊บเขาจะบอกลูกเขาหรือถามลูกเขาถ้าเขาไม่รู้นะลูกทำยังไงอย่างนี้เหรอเดี๋ยวด้วยอาจารย์บิ้วมันทำให้ดูเขาก็จะเอาไปเลียนแบบทำตามได้ เนี่ยส่วนตัวนี้ผมมีอันนี้นี่คือตะไบของผมเนี่ยตะไบผมสร้างมาเมื่อคืนเนี่ย อันนี้วงเวียนไม่มีทำเอาของพวกนี้ซื้อได้ตอนนี้ยังไม่มีงบ นี่ ตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะคำนวณ นี่ไงไอ้ที่ผมบอกที่เจาะรูเมื่อกี้อ่ะ ตัวนี้เจาะ6รูมันเท่าไหร่ล่ะตีไป250อาจจะมาคูณใกล้ๆโอ้ย เอาไปสิ250นี่ คูณกดมาที่ไซน์วงเล็บปิด180ต้องการกี่รูเอา5รู หารก่อน5เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย146ก็แค่นี้เองถ้าเกิดเขาต้องการ6รู ปุ๊บก็กดปุ๊บเปลี่ยน ต้องการ6รูก็เอามาหาร6ปุ๊บ เนี่ยมันก็บอก125นี่เท่ากับ125ก็คือเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆ หรือต้องการตัวเลขอื่นขนาดอื่นขนาดความโต280นี่280คูณไปกดเอาที่ไซน์ เห็นไหมไซน์ปุ๊บ180มันเป็นอัตราส่วนของมันอยู่แล้ว แล้วก็มาหารจำนวนเองต้องการกี่รูเอาทีนี้6เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย140เนี่ยมันก็ฟ้องเนาะแล้วเราก็กางวงเวียนไปที่140นี่คือ diameter 280แบบนี้เราจะเปลี่ยนไปตามทุกอันมันจะง่ายกว่าที่เราจะ มาดูจานแล้วก็มานั่งวัดนั่งคำนวณว่าจานขนาดนี้ หรือว่าอัตราขนาดนี้จะเจาะยังไงมันเจาะยังไงก็ได้ เพียงแต่มันจะตรงกันไหมแล้วตรงนี้มันได้กลางไหมคือเราลากจากจุดศูนย์กลางแล้วเนี่ยลากมาอยู่อย่างนี้แล้ววงได้แล้วนะ แล้วเราก็ต้องหาจากศูนย์ตัวแรก ประมาณตัวที่สองแล้วที่สำคัญคือพอกลับอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนทุกรูให้มันเท่ากันได้ไหม สำหรับคนบ้านๆน่ะ ที่เขาจะทำให้ง่าย ๆ ได้ แต่ถ้าเขาทำแบบนี้ปุ๊บ เขาจะทำได้ง่ายเลยนะจ๊ะ FC จ๋า มันง่าย ง่ายมากๆด้วย ก็แค่กดไปอย่างที่บอกเมื่อกี้ เข้าไปที่เนี่ยเครื่องคิดเลข โทรศัพท์เรานี่แหละไปโหลดเอามาก็ได้นี่ ลบไปสิ ก็กดไปก่อนแค่นั้นเองหรือจะเอา diameter 400 400 ไปคูณ ก็มาที่ไซน์อีกปึ๊บ ไซน์วงเล็บ 180ปึ๊บอ้าวต้องการกี่รูอ้าว10รูอ้าว ไม่ใช่สิยังไม่ได้หารเลยให้ตายเหอะโรบิล หาร10เท่ากับเท่าไหร่นี่123นี่คือผลลัพธ์คือตัวเลขไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยคำนวณก็ค่อยขยับหา แต่ละนิดแต่ละนิดออกไป ก็แค่นั้นน่ะ ถ้ากดดูปุ๊บมันง่ายมากๆเลย ดีกว่าเราจะมานั่งบอกอุ้ย เอาแค่ครึ่งหนึ่งหรือว่า ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่าเราไม่เคยที่จะบอกหรือว่าจะแนะนำความรู้ให้คนอื่น เขา ให้เขาพอที่จะได้รับ ความรู้จากเราที่มันง่ายๆ โดยที่ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะจ๊ะ FC จ๋า ผมไม่ได้ว่าใคร แต่ผมอยากจะให้ มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะขยายผลต่อไป ในงานเจาะมันสำคัญนะหนึ่งคือ เราไม่ต้องไปนั่งตอก mark หาตรงนี้ตรงนี้คู่กัน อันนี้วางปุ๊บอ้าวมุมไหนก็ได้ มุมไหนก็ได้สลับอันไหนก็ได้ ดีไหมล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวจะสอนตะไบต่อไปยึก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 ตะไบ ตะไบของอาจารย์บิ้ว ไม่มีก็อย่างนี้แหละเครื่องกลึงยังไม่มีก็อย่างนี้แหละ <laughs>